ปลายรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ พระอาการประชวรหนัก พระเพทราชาได้รับอำนาจว่าราชการแทน เขาค่อยๆสร้างฐานกำลังและขัดขวางฝรั่งเศส เจ้าพระยาวิชเยนทร์ ขุนนางเชื้อสายกรีก มีอิทธิพลสูง ถูกมองว่าร่วมมือฝรั่งเศสหวังครองแผ่นดิน ขุนนางไทยจำนวนมากเกลียดชังเขา พระเพทราชาแพร่ข่าวลือว่าสมเด็จพระนารายณ์สวรรคต ฝรั่งเศสลังเลและไม่ยกทัพมาช่วย พระเพทราชายึดพระราชวังสำเร็จ จากนั้นกำจัดพระปี พระราชบุตรบุญธรรม พระปีถูกล่อออกจากเขตพระราชฐาน ถูกจับและประหารทันที ต่อด้วยวางแผนล่อเจ้าพระยาวิชเยนทร์เข้าวัง ใช้พระราชโองการปลอมเป็นข้ออ้าง เจ้าพระยาวิชเยนทร์ลังเล แต่ยอมไปพร้อมทหารฝรั่ง ถูกจับทันทีเมื่อผ่านประตูพระราชวัง ทหารไทยล้อมรอบพร้อมจะฆ่า พระเพทราชาสั่งไว้เพื่อทรมานก่อน สิบเจ็ด วันแห่งการทรมานโหด เจ้าพระยาวิชเยนทร์สารภาพภายใต้การบีบคั้น วันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ถึงวันประหาร เขาขอชีวิตภรรยาและลูกต่อหลวงสรศักดิ์ เพชฌฆาตตัดศีรษะท่ามกลางมหาชน เลือดสาดกลางลพบุรี อำนาจฝรั่งเศสในสยามถูกตัดขาด พระเพทราชาก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ ถ้าเห็นว่าดี มีประโยชน์ ช่วยกดถูกใจ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ